สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังแล้ว Get Podcast นะคะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเจาะลึกเรื่องที่แบบว่าอยู่รอบตัวเราตลอดเลยค่ะ เรื่องของการตัดสินใจ แรงบันดาลใจแล้วก็ความภักดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางไอเดียหรือบางองค์กรเนี่ยถึงโดนใจเราจัง มากกว่าแค่บอกว่าเขาทำอะไรหรือเก่งยังไง นึกออกไหมคะ อารมณ์แบบคลิกเลย ทั้งที่ยังไม่ได้ดูข้อมูลละเอียดละเอียด หรือทำไมเรายอมจ่ายแพงกว่าเพื่อแบรนด์เดิมๆ ทั้งที่มีตัวเลือกอื่นนะ
อืม ครับ น่าสนใจมากครับ จริง ๆ มันมีคำอธิบายทางชีววิทยารองรับอยู่นะครับ คือมันเกี่ยวกับสมองเราครับ โดยเฉพาะ 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือ neocortex อันนี้ใช้คิดวิเคราะห์ ใช้เหตุผล กับอีกส่วนที่อยู่ลึกกว่าคือระบบลิมบิก หรือเรียกว่าเป็นสมองส่วนความรู้สึกก็ได้ครับ ส่วนนี้แหละครับที่ดูแลเรื่องอารมณ์ ความผูกพัน ความไว้ใจ แล้วการตัดสินใจที่มาจากความรู้สึกลึกๆนะครับ มันมาจากส่วนนี้เลย ซึ่งมันส่งพลังมากนะ แต่แบบว่าอธิบายเป็นเหตุผลยากหน่อย
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมาจากข้างในจริง ๆ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับแนวคิดที่เราจะมาขุดคุยกันวันนี้เลยนะคะ แนวคิดวงกลมทองคำหรือ GoldenCircle นะคะ ที่บอกว่าเวลาสื่อสารทั่วไปเนี่ย คนมักเริ่มจากข้างนอก คือทำอะไร what หรือทำยังไง how
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แต่การสื่อสารที่ทรงพลังจริง ๆ เขาบอกว่าต้องเริ่มจากแก่นข้างในคือทำไม why หมายถึงจุดประสงค์ ความเชื่อหรือเหตุผลหลักเบื้องหลังสิ่งนั้นๆ
ถูกต้องครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่หลายคนนึกถึงก็คือ Apple
ใช่เลยค่ะ ถ้า Apple เน้นแค่วัด ก็คงบอกว่าเราทำคอมดีนะ ดีไซน์สวย ใช้งานง่าย ซื้อสิ อะไรแบบนี้
ครับ ก็ตรงๆดี แต่ไม่ค่อยจับใจ
แต่สิ่งที่ Apple ทำคือเริ่มจาก why ก่อนเลย ประมาณว่าทุกสิ่งที่เราทำเราเชื่อในการท้าทายสิ่งเดิมๆ เราคิดต่าง
อืม ครับ แล้วค่อยต่อไป how คือทำยังไงให้ต่าง แล้ว what คือผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมา
การเริ่มแบบนี้มันเหมือนไปแตะสมองส่วนความรู้สึกที่คุณว่าเมื่อกี้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะ why มันคือภาษาของสมองส่วนลิมบิก ส่วนที่ควบคุมพฤติกรรม ความไว้ใจ ความภักดีระยะยาว นี่อธิบายได้เลยว่าทำไมบางทีเราถึงผูกพันกับบางแบรนด์หรือบางคน ที่เรารู้สึกว่าเขามีความเชื่อคล้ายๆเรา
อ๋อ มันลึกกว่าแค่คุณสมบัติหรือราคาใช่ไหมคะ
ครับผม มันสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน มีตัวอย่างเก่าๆที่น่าสนใจนะครับ เรื่องธุรกิจรถไฟในอดีต ตอนนั้นพวกเขานิยามตัวเองจากวัด คือเราทำธุรกิจรถไฟ
ค่ะ
พอมีเทคโนโลยีใหม่อย่างเครื่องบินเข้ามา ซึ่งเป็นวัดอีกแบบ เขาก็มองเป็นคู่แข่งเลย ปรับตัวไม่ทัน สุดท้ายก็ ลำบากไป
น่าเสียดายนะคะ
แต่ลองคิดดูนะครับ ถ้าตอนนั้นเขานิยามจาก Why เช่น เราเชื่อในการเชื่อมต่อผู้คน หรือเราทำธุรกิจขนส่งมวลชน
อืม
บางทีวันนี้เขาอาจจะเป็นเจ้าของสายการบินใหญ่ ๆ ก็ได้นะครับ
จริงด้วยค่ะ การมองจาก Why มันเปิดกว้างกว่าจริง ๆ แล้วพลังของ Why เนี่ยก็ไม่ได้อยู่แค่ในธุรกิจนะคะ มีเรื่องหนึ่งที่ส่วนตัวรู้สึกประทับใจมากคือเรื่องของเบนคอมมอน
อ๋อ นักวิ่ง cross country
ใช่ค่ะ เขามีภาวะสมองพิการทำให้วิ่งช้ากว่าเพื่อน แล้วก็ล้มบ่อยๆ แต่ Why ของเบนเนี่ยไม่ใช่การเอาชนะคนอื่นเลย
ครับ
เขาแค่วิ่งเพื่อแข่งกับตัวเอง เพื่อทำสิ่งที่รัก
อืม
แล้วมีครั้งหนึ่งในการแข่งค่ะ คนอื่นเห็นเบนอยู่ท้ายขบวนกำลังพยายาม แทนที่เขาจะรีบเข้าเส้นชัยกันไป
ครับ
พวกเขากลับชะลอแล้ววิ่งกลับมาช่วยพยุงเบน แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยไปพร้อม ๆ กันหมดเลย
โอ้โห
มันไม่ใช่การแข่งใครเร็วกว่าแล้วอะค่ะ
ครับ นี่คือภาพสะท้อนที่ทรงพลังมากของ Why ที่ชัดเจน มันเปลี่ยนจากการแข่งกับคนอื่นมาเป็นการแข่งกับขีดจำกัดของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งมาสร้างแรงบันดาลใจความรู้สึกร่วมที่ต่างออกไปมาก มันทำให้เกิดการสนับสนุนช่วยเหลือกันแทนที่จะเอาชนะกันแค่เรื่อง what หรือ how
โอ้โหพอฟังแบบนี้แล้ว การเข้าใจแล้วก็สื่อสาร Why ของตัวเองได้เนี่ย ดูเป็นกุญแจสำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน
ใช่เลยครับ มันช่วยให้เราตัดสินใจได้ตรงกับคุณค่าตัวเองมากขึ้น
สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ด้วย
ครับ และสร้างความสัมพันธ์ที่มันจริงใจและยั่งยืนกว่า
สรุปง่ายๆก็คือ เริ่มจากทำไมก่อน อะไรหรืออย่างไรสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งบางทีคำถามที่เราอาจจะลองกลับไปคิดกันดูได้ก็คือ แล้ว why ของตัวเราเองคืออะไร อะไรคือความเชื่อหรือเป้าหมายลึกๆ ที่ขับเคลื่อนสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้
อืมคำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับ การได้เจอหรือแค่ได้เริ่มคิดถึง why ของตัวเองเนี่ย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายมากๆก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับมุมมองและเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ หวังว่าการพูดคุยของเราจะจุดประกายความคิดดีๆ ให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องฟังแล้วเก็ทพอดแคสต์นะคะ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ